สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาดูพามาดูดอกไม้นะครับ ดอกอะไรเอ่ยสวย อันนี้เขาเรียกโศกน้ำสีส้มนะครับ เนี่ย ดอกจะออก แต่ทุกปี มันยังออกไปเต็มนะครับแต่ทุกปีจะเต็มต้นเลยนะฮะ นู่นข้างบนนู้นเนี่ย ยังไม่ออกครับปลายข้างบน แต่ข้างล่างจะออกแล้ว เนี่ยครับ จะออกรอบต้นอย่างนี้แหละ นะ อันนี้เป็นไม้ พุ่มไม่ขนาดใหญ่ครับ ขนาดกลางๆ พุ่มก็เขาจะใหญ่แต่พุ่มนะครับ แต่ไม่สูงครับ ตัวเนี้ย โอ้ยต้นเอ็นแล้วแต่ต้องค้ำแล้ว หนักข้างนู้นนะ จะออกดอกปีละครั้งหน้านี้แหละครับ เดือนนี้ประมาณเดือนนี้ นี่ต้นเอ็นแล้ว เดี๋ยวผมต้องทำเหล็กค้ำงั้นจะเอ็นมากกว่านี้ นี่คือ ช่วงของเขาเวลานี้แหละครับ หน้าหนาว เดี๋ยวจะมีอีกสีหนึ่งสวยกว่านี้ครับ อีกสีหนึ่งสีเหลือง ก็ตระกูลเดียวกับ อโศกน้ำเขาเรียกอโศกน้ำตัวเนี้ยอโศกน้ำสีส้ม ช่อดอกมันจะออกปลายยอดนะครับ ช่อดอก อันนู้นจะโรยแล้วออกดอกก่อนเขา นี่ครับ อโศกมันจะมีหลายอย่างนะครับอโศกสปัน นะ อันนี้ก็อโศกดอกสีส้มสปันมันจะออกเหมือน ดอกจะย้อยมาเหมือนโคมไฟครับ ย้อยลงมาแล้วก็มาบาน นั่นอีกพันหนึ่ง นี่ครับ แต่ปีนี้ดอกมันไม่ค่อยแจ่มหรือมันโดนแดดก็ไม่รู้นะ ทุกที่จะแจ่มสวยเลย ดูใกล้ๆไกลๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้ตัวนี้ไม่ผลัดใบครับ ใครอยากปลูกนี่ ไว้หน้าบ้านไว้ร่มเนี่ยได้เลยไม่ผิดหวัง ไม่จุกจิกเรื่องใบร่วงด้วยเพราะเขาไม่ผลัดใบ เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบครับ ผมยังคิดว่าจะหาไปปลูก <laughs> เดี๋ยวผมไปดงบังนะผมจะเลือก จะเอาสีเนี่ยต้นหนึ่งแล้วก็สีเหลือง สีอีกสีเนี่ยสีเหลืองสวย ต้นหนึ่ง ออกดอกปีละครั้งครับ ก็ ทนน้ำทนแล้งครับ พอเขาติดแล้วก็ปล่อยตามสบายเลยตามธรรมชาติของเขาไปเลย คือน้ำแฉะนิดหน่อยเขาก็อยู่ได้ตัวเนี้ย ตัวอยู่ไม่ได้ แต่ตัวนี้อยู่สบายเลย ต้นนี้ผมปลูกมากี่ปี ประมาณ4 ปีฮะ4 ปีผมไปซื้อมาจากดงบังเลยนะ ซื้อมาหลายอย่าง รู้สึก บ้านนี้ผมซื้อมา20 กว่าต้นนะ หลายๆอย่าง นี่เป็นสนามหญ้านี่หญ้ามาเลครับ เพราะ มาเลต้องอยู่อย่างนี้ถ้านวลน้อยอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยจะตายอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเขาจะบางไปบางไปเรื่อย มาเลเขาจะเริ่มหนาไปแล้ว เขาจะอยู่แนวร่มได้ฮะ มาเล เขาอยู่แบบนี้สบายเลยโป่งโป่งอย่างเงี้ย ถ้าแบบมืดตึ๊บ ทึบไปเลยเงี้ยอยู่ไม่ได้ หญ้ามาเลก็อยู่ไม่ได้ เราเอาน้ำใส่นี่มั้งเนาะ แม่บ้านเขาไม่ใส่น้ำกันเลยนะ เอาละ หลังนี้ผมทำงานบ้านด้วยครับ นี่ดอกพะยอมครับ สูบไม่ได้ฮะเนี่ย ทำไม อ๋อ ถ่ายรูปได้ เนี่ย ถ้าขาดน้ำก็จะเป็นอย่างเงี้ย หรืองั้นก็แน่นไปเดี๋ยวผมก็ต้องขุดออกปลูกใหม่ ถ้าแน่นไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมซื้ออีกพันหนึ่งมาเนี่ย เดี๋ยวจะแกะออกแล้วก็ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกมา2 ปีแล้วฮะ ได้2 ปีแล้ว มันก็แน่นกระถางแล้วแหละ จะไม่ออกละ ปรุงรสหน่อย อันนี้ก็อะไรนะ จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอาหน้าวัวมาใส่ไม่ได้ละ มันไม่อยู่ ไม้พวกนี้ไม่อยู่เนี่ยอันนี้2 ปีเองนะตายแล้ว อ๋ออันนี้แก้ควยครับ จำได้ละลืมไป นี่แก้ควยครับ แก้ควย ปิดนะ หลังนี้ผมก็ดูแลทำสวนด้วยทำงานบ้านด้วย ทำวันศุกร์กับวันจันทร์ครับหลังนี้ นี่เรามาดูตัวนี้กันเลยครับ อันนี้เขาเรียกสียะลาครับนี่ก็ตระกูลอโศกน้ำเหมือนกัน อันนี้จะสวยทุกปี นะเนี่ยเขาจะค่อยๆออกมานะครับ เนี่ย ซูมก็ซูมไม่ได้ ตายแล้ว ไม่ได้ ไม่สามารถซูมได้ หรือออกได้ขณะ เปิดอยู่อ๋อ ตายแล้ว ทำไมซูมไม่ได้ เมื่อก่อนซูมได้นะครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกสียะลาครับ ดอกเขาเป็นอย่างนี้เลย ออกใหม่จะเป็นอย่างนั้นครับนี่คือออกใหม่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวก็บาน เต็มต้นแล้ว เขาจะไม่ออกทีเดียวเขาจะ ทยอยออกทยอยออกนะครับ นี่เลย นะครับ ครับ นี่ก็ออก ดอกพยอมก็ออกครับนี่คือพยอม มองไม่ก็เห็นดอกมันเล็กครับแต่หอมหอมมากเลยหอมไกล ต้นโน้นออกยังเดี๋ยว เนี่ยมะม่วงกำลังบาน แต่อันนี้ดอก อะโวคาโดครับ <coughs> อะโวคาโด ปีที่แล้วก็ออกเยอะแต่ไม่ติดลูกลูกร่วงหมดเลย ครับ เนี่ย แต่ปีนี้เยอะออกเยอะ แล้วมีดอกอะไรอีกเดี๋ยวดู จะดู อันนี้ออกดอกพยอมครับ ดอกพยอมจะหน่อหอมไกลบานเต็มต้นนะครับ เนี่ยครับ กลางคืนจะหอมไปไกลเลยแหละ แต่นี่บานหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ร่วงแล้ว นะครับ อันนี้เป็นไม้สูงครับ ความสูงก็อยู่ที่30 เมตรอะตัวนี้ ไม้พันธุ์นี้ฮะ ชอบอยู่ตามทุ่งนา
เดี๋ยวผมโทรกลับ
ตามทุ่งนาแถวสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยเยอะครับ ตรงนี้
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับ
ที่เขาพวกขุดขายแล้วขุดมาจากตรงนู้นแหละครับศรีสะเกษ บุรีรัมย์สุรินทร์
เดี๋ยวผมโทรกลับไปแป๊บนึง
ร้อยเอ็ดเนี่ย เยอะ
ครับ เดี๋ยวผมโทรกลับไปแป๊บนึง
มีอะไรดูอีกทีนี้ อ๋อนี่เข็ม เรียกเข็มอะไร阿拉斯ก้าหรือเปล่า ลืมชื่อ อันนั้นทองอุไรครับ สีเหลือง นั่นทองอุไร มองไปนี่สวยเลย เอาละครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ